ดูนะคะ ตรงนี้เป็นที่นอนค่ะ เพื่อหลานสุดที่รักต้องมาทำเป็นสไลเดอร์ค่ะ เพราะว่าเด้งดึงมาราคา 200,000 บาทนะคะ
น้องมีรักน้าแนนไหมคะ รักน้าแนนไหมคะ จ้า
น้องมินขยับเข้าไปเล่นข้างในค่ะ เดี๋ยวมาเล่นขอบเดี๋ยวมันตก สนุกไหมคะ อันนี้คืออะไรเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ย <laughs> ค่ะ ย้ายเซตขี้มูกให้หลานเนี่ย ตาเดี๋ยวด้านหนึ่งถ่ายไอ้นี่ให้น้องก่อนเนี่ย โอเค โอเค